ไปครับ เช้าวันนี้พวกเราเนี่ยตั้งใจว่าเราจะไปพายซับที่ลำน้ำว้ากัน เราก็เริ่มแล้วนะครับ ออกเดินทางจากชิดชายชล
มันเป็นแม่น้ำว้า จะเป็นเหมือน
จริง อาร์มเอาของอาร์มไปจริง
ไอไอโฟนสิบห้าสัตว์นั่นอยากล้างสระน้ำก็ปล่อยเขามันก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาก็พูดไป
ๆ เราก็เดินมานิดเดียวจากที่รถจอดนะฮะ ถึงแล้วเราก็ทำเป็นธรรมเนียมนะฮะว่าเราต้องถ่ายรูปกันก่อน ว่าจะยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็มาทำเรียนกันก่อนนะฮะว่าจะ control
นี่เนาะ
นี่ฮะ เราถึงจุดสตาร์ทแล้วนะครับ เพราะว่าจากตรงนี้ไปเนี่ยเราล่องไปมาสักหกกิโลครึ่ง ใช้เวลาประมาณสักไม่เกินสามชั่วโมง เดี๋ยวเราจะเก็บพยายามเก็บมาให้ละเอียดมาให้ได้ได้เยอะๆนะครับ บางคนนี่นะฮะ คิดว่าจะมาถ่ายถ่ายรูปแล้วกลับ นี่ดูโอซะก่อน ผู้หญิงลุยทุกที่
แนะนำคนที่ขายกล้องดีกว่า
ถ้าปวดฉี่ฉี่ได้ที่ไหนครับ ดีมากถูกต้องครับผม
มันจะมีกฎอยู่นะครับ แว่นตา มือถือให้เก็บไว้ดีๆครับ
ใช่
คนนี้
คนตัวใหญ่คนเดียว
คนไหนชี้เลย ชี้เลย
ไม่ไม่ให้ให้มามามา train ก่อน train
พี่มีอันหนึ่งอะ
แต่ว่าไปหลงไปตั้มดีกว่าใช่
นี่นะฮะ
นี่ตัวทีให้จับประมาณนี้นะครับ จับอย่างนี้ครับโอเค แล้วก็ดึงขึ้นครับ ดึงขึ้น ดึงขึ้นให้ข้อศอกกับลำตัวเนี่ยเฉียง45องศานี่คือความสูงแต่ละคนอันนั้นเกินไปละมากินน้ำลึกประมาณ 35เซน
พายฝั่งขวาก็เลี้ยวซ้าย
อ่าใช่จะให้ตัดหน้าบอร์ดให้พายตัดหน้าบอร์ด
ก็จะเลี้ยว
อ่าใช่
ซ้าย
ใช่ครับขนาดซ้ายก็ผลักตรงนี้ก็ได้มันก็จะไปตรงอย่างนี้เนาะให้สร้างสร้างสร้าง balance ให้กับตัวก่อน แล้วก็ถ้า balance ก็ค่อยอยู่ถ้าตัวไม่ได้ก็จับนี้แล้วก็ประคองจับตัวหน้าก็ปรับให้มัน balance balance เสร็จก็ลองลองก่อนแล้วก็ค่อยๆย่อนิดนึงพาย
โอ้โห เหมือน squat ตลอดทาง
ใช่อ่าพายสูงเหมือนห่วงชูชีพอยู่กับตัวมันเป็นตัวครับใช่
แล้วเราก็เริ่มออกเดินทางฮะหวงนั่งนั่งนั่งขึ้นไปเดี๋ยวเราถีบให้ เราก็เริ่มออกเดินทางครับ น้ำเย็นมาก ถึงวันนี้น้ำจะขุ่นนิดหน่อยเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงสองสามวันที่ผ่านมาปกติ น้ำจะใสแจ๋วเลยครับ นั่งพายบ้าง ยืนพายบ้างตามความแรงของน้ำและความถนัด
มานี่ครับมานี่มานี่ตรงนี้เป็นหิน
หายาไป
เราก็มาถึงจุดพักกลางทางแล้วนะฮะ
ต้องหาร้านเย็บดีๆนะ
ทุกคนยังโอเคนะครับ
ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวเลยอะเดี๋ยวพี่ไม่ได้แล้วมันแล้วมันแดดร้อน
นี่ นะ นะไปเขาลงแล้วทุกคนโอเคนะครับ
ต้องถามต้องถามตรงนู้นดีกว่าครับ
เป็นกวางโอเคครับโอเคไหมครับ
โอ้ยเหี้ยน้ำแรงชิบหายเลย
พยายามยืนมากนึกว่าเขาอะจะหัดยืนเว้ยพอมันยืนเสร็จปุ๊บมันก็จำจำพอใกล้เรือใครสักคนไม่รู้ที่มีผู้หญิงสองคน
ใช่เหรอ
มันกระโดดใส่เรือลำนั้นเว้ย
คือคือเปาต้องเปาไม่เห็น
เห็น
สามไม่ใช่สามลำเอามันลงไม่ได้อะ มันไม่ขยับเลยอะระวังน้ำหนักแม่งหมื่นตันอะ
เขาเรียกว่าทำงานเป็นทีม
กระโดดใส่เรือ
ต้องพีชีพแล้วอะถึงจะเอามาลงอะ
ตกบ้างไหม
ตกดิ
เอ็มตกได้เหรอ
ก็มันกระโดดถีบอะ
ตกมันจะสบายไปไหม
ที่ผ่านมาแค่ครึ่งทางเหลืออีกสามสบายมากตอนนี้พวกเราแบบแข็งแกร่งดูว่าฝีพายเราฟินขนาดไหนฮะดูฮะ ถึงจะเห็นกระป๋องเป็นอย่างนี้แต่ข้างในไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว อ่ามาครับ
เฮ้ย ยืนก่อนดิ
เดี๋ยวนี่หันหัวเรือ
ซีไฮกันหน่อยสองคะแนนบอกแล้วอย่า acting
ได้สิครับ อาร์มครับ
ต้องลอยลำไกลอย่าแกล้งกู ไอ้ห่า
แล้วเราก็รอดมาแล้วครับ หลุดไปนู่นโชเหวปูน
กระแดนะอยากจะยืน
ฮะ
กูยืนเสร็จแม่งยืนได้ปุ๊บหนึ่งขาสั่นตึ๊กตึ๊กตึ๊กร่วง มันบอกว่าพวกมึงไม่ต้องพากู adventure ใดๆทั้งสิ้นอีกแล้ว บอกเขาบอกระยะสั้นเออต้องขึ้นบอร์ดแล้วพายเห็นเปล่าคือถ้ามึงอยู่ข้างล่างนะ ไม่มีดีที่ถ่วงถ่ายไปก็ติดเรือแล้วไม่เป็นไรไม่มีทางก็เสือกไม่เข้าช่องเครื่องมันนั่งนี่รอ
ไม่ขึ้นเหรอ ขยับดิ
โอ้โหทิ้งถ่วงกูน่าสงสารจริง นี่คือต้องจอดเรือเทียบถึงฝั่งเลยนะ แล้วเอาขากลับขึ้นมาดันมาเลย
ตายหาแล้วสงสารคนดึง
ไอเอ็มทิ้งถ่วง ไม่น่ากระแดกจะยืนเลยเนาะ พอยืนทีแม่งไปไกลเลยที่อะไร
เอ็มสนุกไหม
ก็ส่งท้ายทริปของการล่องแก่งนะครับ มาขึ้นรถที่วิวว้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็เข้าไปกินข้าวกันแล้ว และส่งท้ายทริปซับบอร์ดที่นี่ครับ บ้านไม้คนเมืองอร่อยมาก สุดท้ายนะครับบอกเลยว่าสนุกมาก ๆ ใครอยากลองมาติดต่อได้เลยครับ subboardwiangsa ที่เที่ยวแห่งใหม่ของชาวน่านใต้